วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า What the heck? I get this powertrain error again, just like in that 1,000 kilometer challenge attempt. Oh shit! Turtle mode is here. Whoa, what the heck is that? Remaining power, shit, 50 kilo. It was at 10 kilo. Oh, I'm struggling to climb the hill here. We're still 12 kilometers away. We still have 8% left. What? Huh? Man, seriously, we're going up a hill now. Look at this, look at this. Look at the power limit. <sighs> 7 kilowatt power limit. Whoa, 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 whoa. I have no heater. It seems to be on, but I have no heater. This is the last hill, one of the last hills. Look at the power limit. What? Come on, come on. Okay, okay, okay. Okay, don't die. Don't die. Come on, don't die. I can't die over here, man. We are 7 kilometers away. สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Circle K Furuset ออสโลนะครับข้างหลังนี้ครับคือ Nio ET7 นะครับ แล้วก็วันนี้มันจะหนาวมาก ที่นี่นะเป็น-8 องศา แล้วก็เราจะไป Folldal นะครับ บางคนอาจจะรู้จักนะครับ มันจะเป็น-25 องศานะครับ เราจะ test ดูว่ารถตัวนี้มันจะใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน มันจะเป็นยังไง เราจะแคมป์แต่รถนะ test หลายอย่างนะครับ ลองไปแอ่วหน่อย ไปที่อื่นบ้าง โอเค เราเพิ่งจะชาร์จเสร็จแล้วครับ ถึง 100% นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปในรถ โอ้โหข้างนอกหนาวแค่มีลมนิดหน่อยนะ มันทำให้มันหนาวนะครับต้องทำอย่างนี้นะ ไม่ให้ทรายเราเข้ามาในนี้นะครับ โอเค เนี่ย 505 กิโลเมตร ชาร์จถึง 100% นะครับ โอเค แล้วก็เนี่ย ถ้าเราจะไปจากนี่นะ ไป Alvdal 295 กิโลเมตร รถมันคำนวณว่าตอนเราไปถึงเราจะเหลือ 65 กิโลเมตร 65 กิโลเมตรมัน 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค แม่นก็ลองดูก็ได้นะ โอเค เนี่ย-8 องศา หนาวเฮียแต่ว่าในรถนี้เราจะเปิดให้มันเป็น 21 องศา ให้มันสบายดีนะครับ เหมือนอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็เราก็อาจจะเปิดนวดเนี่ย จะเอาแบบไหน Dynamic จะเอา waist เดี๋ยวทำไมมันสว่างไปนะโอเค upper back แมวนวด cat tap rolling โอเค มาป่ะไปแอวป่ะ ตอนนี้เรามาถึงเอลเวรุมนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับโอ้โห หนาวมากเลย-18 องศาเลย โอ้โห แล้วก็ จากออสโลมาที่นี่เราใช้ 37.9 กิโลวัตต์เอานะครับ แต่ว่ามันต้องดูระยะทางนะครับ คือมันเป็น 38 แล้ว จากออสโลมาที่นี่ 133 เซนติเมตรประมาณนั้นนะ แต่มันนับผิดไปนิดหน่อยนะครับ 0.8% มากไปนะ โอเค แต่ว่าเนี่ย มันแปลกนะคันนี้นะครับ มันร้อนมากเลย ถ้าตั้งปกติผมตั้ง 21 องศา มันก็จะพอดีพอดีกับทุกคันนะครับ แต่ว่าคันนี้นี่ ไม่รู้นะมันขึ้นอยู่กับอากาศอะไรนะ วันนี้ ร้อนมากแล้วนะเนี่ย มันจะร้อนที่นี่นะ ถึงข้างล่างนี่นะ ก็ต้องเบาเบาจนถึง 18.5 องศาเลยแปลกมากเลยอ่ะ เออโอเค วันนี้โอเคเลย ใช่อุณหภูมิมันเปลี่ยนเยอะนะที่นี่-17แค่-17นะครับ โอ้โหผมไม่อยากจะออกไปหรอก เพราะมันมีลมนิดหน่อย มันจะรู้สึกร้อนมากไม่ใช่ รู้สึกหนาวมากนะครับ ถ้าเป็นลมแล้วก็-17นะครับ เราใกล้จะถึงออลดอนแล้วนะครับ แล้วก็ที่นี่นะ-22 องศา โอ้โห เริ่มหนาวแล้วนะครับ แล้วก็รถมันคำนวณว่าเรามีอีก 78 กิโลเมตร แล้วก็เราต้องขับอีก 35 กิโลเมตร ไปถึงออลดอนนะ ผมก็ว่ามันถึงเวลา อุ่นแบตเตอรี่นะครับ นะ มันมีปุ่ม มันมี manual หรือว่า auto ผมก็กด manual นะครับ แล้วก็ถ้าเรา กด อุ่นแบตเตอรี่มันจะขึ้นมาที่นี่นะครับ ว่าเราอุ่นแบตเตอรี่อ่ะ ก็ที่ผมได้คำนวณนะคือแบตเตอรี่ heat แต่มันจะใช้ประมาณ 2 กิโลวัตต์นั่นแหละ ก็ หวังว่าตอนเราไปถึง Alvdal มันจะชาร์จโอเคหน่อยนะ แล้วตอนมันหนาวขนาดนี้นะ มันรู้สึกเย็นที่ขาที่เข่านะครับ มันมาจากหน้าต่างอะไรนะมันจะ มาตลอดแล้วนะ แล้วผมก็ต้องเอายักเก็ตไอ้นี่มาคุมนะเนี่ย ตอนนี้มันรู้สึกโอเคแล้วอ่ะ ก่อนนี้นี่มันหนาวแล้วนะครับ ขนาดเราเปิดเครื่องอุ่น 21 องศานะ มันก็ยังเย็นเลยนะ แต่ตอนนี้นี่ถ้าเอายักเก็ตมาคุมอย่างนี้โอเคสบายดีนะครับ เออเนี่ยเนี่ยจะให้ดูนะ Unable to activate powertrain error เหมือน 1,000 กิโลเมตร challenge นะครับ นะแต่ว่ามันเป็น โอเค Nio Pilot ถ้าเราขับช้าหน่อย สมมติว่าเราขับแบบ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าเรา เร่งขึ้นนิดหน่อย take over powertrain error แล้วก็ถ้าขับลองขับยิ่งเร็วกว่านี้นะ เดี๋ยว มัน random นะนี่นี่นี่ powertrain error แต่ว่า ผมสงสัยว่ามันไม่ใช่เนี่ยมันเริ่มแบบ โอ้โห หานี่เบอร์เฮ้ย ผมสงสัยว่ามันไม่ใช่เป็น powertrain error นะครับ เนี่ยโอเคแล้วถ้าเราลองปิด Nio Pilot แล้วก็ขับเอง ไม่เป็นไรเลย ขับได้สบายเลยนะครับ เนี่ย ผมสงสัยว่ามันเป็นเซนเซอร์ ปัญหากับเซนเซอร์อาจจะเป็น radar lidar กล้องอะไรก็ไม่รู้นะครับ นั่นแหละ <laughs> ก็ ตอนผมคุยกับNIO เรื่องนี้นะ คราวที่แล้วนะ1,000 กิโลเมตร challenge เขาก็พูดเหมือนกับว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกมันเป็นแค่แบบ one time glitch อะไรนะไม่ต้องสนใจหรอกอ้าวแล้ว ตอนนี้อ่ะฮะ ยังไงอ่ะ นะ ต้องขับช้าๆเอ๊ะถ้าอยากจะใช้X Pilot เฮ้ย ตอนนี้ผมเรื่องกังวลแล้วนะครับ เพราะว่า ข้างนอกนะครับ ที่นี่นะ-19 องศา แล้วก็ power limit มันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ หรือว่ามัน รถมันเริ่มช้านะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะตกมันจะตกนะครับ 85 กิโลวัตต์ power limit แล้วมันก็ตกไปแล้วก็บางทีไฟเต่าขึ้นมาแล้วก็หายไปนะ ก็แปลว่ามันใกล้ใกล้แล้วนะครับ อ๋อแต่ว่ามันแปลกนะ เพราะว่าเรามีตั้ง 9%แบตเตอรี่นะครับ อันนี้มันเป็นนั่นนั่นไฟเต่าขึ้นมา เฮ้ย เหลืออีก 15 กิโลเมตร เราต้องขับอีก 15 กิโลเมตรนะ มันฮะ หรือ ทำไมไฟเต่ามันขึ้นที่ 9%นะครับ อันนี้เป็น 100 กิโลวัตต์เอาแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเป็น Tesla long range หรือว่า Plaid นะ 9%นี่ปะเลอะเลยอ่ะ มันยังมี พลังเต็ม อันนี้นี่ 30 กิโลวัตต์ power limit มันโห ฮะถ้ารถดับนี่ทำยังไงเนี่ย ผมไม่ได้เอา EcoFlow มาด้วยนะครับ แล้วกลางคืนด้วยอ่ะ ฮะทำยังไงดี โอ้ แต่ว่าโอเค ผมสงสัยว่าที่มันเป็น powertrain error นะครับ ที่จริง มันไม่ได้เป็นอะไรกับเซนเซอร์หรอกมันเป็นถ้าเราจะใช้ cruise control แล้วก็ cruise control มันจะขอ power ที่มันไม่มีนะครับ เนี่ยมันจะแบบ take over มันที่มันแปลกๆ มันโปรแกรมแปลกๆนะครับ ก็ <laughs> แสดงว่าที่ 1,000 กิโลเมตร challenge มันเริ่มเป็นปัญหานะตอนแบตเตอรี่ต่ำมันเป็นเกี่ยวกับแบตเตอรี่ต่ำ ไฟเต่าขึ้นนะครับ ไฟเต่าขึ้น เนี่ย power limit ตกตกตก แต่ว่าเรายังมี 7%นะครับ มันก็ยังแบตเตอรี่เยอะเนี่ยทำไม โอ้แปลว่าแบตเตอรี่มันควรจะเย็นมากนะครับ มันเป็นอย่างนี้ใช่ ผมสงสัยว่ามันเย็นมาก BMS มันคงไม่ดีแบบ thermal management ของแบตเตอรี่เนี่ยมันคงไม่ดีนะครับ ของรถนะมันไม่พยายามอุ่นแบตเตอรี่เหมือนเทสลาหรือว่าคันอื่นนั่นน่ะนั่นมันก็กลายเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตอนจะขึ้นดอยนี่นะมันน่ากลัวมากเลยนะ ผมกลัวรถจะดับนะครับ Come on อีก 10 กิโลเมตรสู้ๆ เรามาถึงแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะ top up นิดๆหน่อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเติมอีกที่หนึ่งนะครับ ที่มันถูกกว่านี้หน่อย ที่ Ionity นะ Kempower โอ้โหปันเลอะเลยเนี่ย โอ้ เหลือ 5% โอ้ เฮ้ย รู้สึกว่าฮีทแต่มันกลับมาแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้เรารับ 71 กิโลวัตต์นะครับ โอเค ก็ไม่ได้แย่มากนะอ๋อมัน72 โอเค แต่ว่าแบตเตอรี่มันเย็นนิดหน่อยนะครับ เนี่ย ไม่รู้เย็นเท่าไหร่นะ ถ้าจะเดาเอานี่ มันอาจจะ 10 องศามั้ง หรือว่าไม่รู้นะ แต่ว่า 72 กิโลวัตต์มันก็โอเคนะครับนั่นนะ โอ้ โอเคตอนนี้เรามาถึง Ionity นะครับ ขับมาอีกไม่กี่กิโลเมตรนะครับมาที่นี่ ผมก็ได้อุ่นแบตเตอรี่นะ แต่ว่าตอนมาถึงนี่ก็รับ 75 กิโลวัตต์ ก็ได้แค่นี้มั้ง <laughs> ไม่เป็นไรหรอก โอ้เรามาถึง Folldal แล้วนะครับ ที่เดิมนะครับที่เราเคยแคมป์มาก่อนนั่นแหละ <laughs> 2 ปีแล้วเนี่ยไม่ได้มาที่นี่ครับ โอเคนะอันนั้นตอนนี้มี full moon นะครับเนี่ยลอง ต้องมันต้อง โอเค moon มันสว่างนะ โอเคโอเคแต่ว่า ที่นี่นะครับหนาวมาก-27 องศานะครับโห ตรงนี้นะครับรถมันใช้ไฟตั้ง ประมาณ3ถึง 3.5 กิโลวัตต์นะครับเพื่อที่จะอุ่น แล้วเนี่ยแล้วก็จาก Alvdal มาที่นี่นะมันใช้ไม่เราอยู่นิ่งนะมันเริ่มนับตอนเราอยู่นิ่งนะครับแต่ว่า จาก Alvdal มาที่นี่อ่ะ 13.8 กิโลวัตต์ hour แล้วก็ เราวิ่งได้ 43.6 กิโลเมตรผมคำนวณว่ามันเป็นสัก 310 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรนะครับแล้วก็เนี่ย climate control ใช้ 15% นะครับจากออสโลนะตอนมันไม่ค่อยเย็นนะ climate control มันใช้สัก 5% 5 ถึง 7% นั่นน่ะแต่นั้นเราขับเร็วกว่านี้นิดหน่อยนะครับ โอ้นี่ก็หนาวมากนะเนี่ย แล้วก็ถ้าเราเข้าไปใน cabin comfort นะครับ มันมีหลายโหมดนะครับเราจะใช้ camp mode นะครับ โอเค แล้วก็ไม่รู้ทำไมทุกทีเราเปลี่ยนโหมดนะมันจะเร่งถึง 25 องศาเราจะตั้งไว้สัก 21 องศาอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ไฟมันก็ดับเองนะครับ แต่ว่า-27 องศามันไม่ได้รู้สึกหนาวมากนะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่มันไม่ค่อยมีลมเยอะ มีลมนิดหน่อยที่ Alvdal รู้สึกเย็นกว่านี้เยอะนะ แล้วก็อันนั้นเป็นแค่-20อ่ะ เดี๋ยวมันก็หนาวนะ <laughs> ถ้าอยู่ข้างนอกสักพักมันก็หนาวนะแต่ให้ดูนะอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยมันมีโอเคอันนี้นี่เขาไม่ได้เคลียร์หิมะนะเราคงไม่ขึ้นไปบน tower นะครับ แล้วก็เนี่ยถ้าถนนนี้นะถ้าขับไปอีกที่นะมันจะข้ามไปภูเขารนตอนไหนนะครับ แล้วก็เนี่ย ET7 นี่มันรถใหญ่นะเนี่ย5 เมตร กับ 10 เซนติเมตรนะครับ ว่างดีนะนั่นน่ะแต่ว่าที่ไว้ของข้างหลังมันเล็กนิดหน่อยนะครับ แต่ก็หนาวหนาวแล้วโอเคแต่ว่าเราน่าจะแคมป์ไปนี่สักพักหนึ่งนะก็เข้าไปในรถอีกโอ เคเราจะเริ่ม camping test 7 โมงนะครับแล้วตอนนี้เรามี 429 กิโลเมตรกับ 84% แต่ว่าถ้าเรา คำนวณตอนเราชาร์จถึง 100% มันจะเป็น 505 กิโลเมตรนะครับ มันที่จริงมันเป็นเกือบ 85% นะครับอันนี้มันจะเป๊ะกว่านี้นะครับ โอเคแต่ว่าตอนนี้เราก็จะแคมป์ที่สัก 2-3 ชั่วโมงมั้ง แล้วก็ ET7 นะครับ มันพับเบาะข้างหลังไม่ได้นะครับ ก็แปลว่าเราเอาฟูกอะไรมานอนยาวเหมือนคันอื่นไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไร เราก็มีหมอน Stormberg นะครับ ไว้นี่ แล้วก็มีหมวกนะ Stormberg ก็ใส่ไว้อย่างนี้ แล้วก็แจ็คเก็ต Stormberg นี่ อุ่นๆหน่อยแต่มันไม่ต้องอุ่นมากก็ได้เพราะว่าในรถมันก็อุ่นอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ปิด แสงหน่อย แล้วก็เอน แล้วก็หลับ ตอนนี้เราได้แคมป์นี่3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เนี่ยเราเหลือ 73% นะ เราเริ่มที่ 84 แปลว่าเราใช้ 11% แล้วก็ผมก็คำนวณว่าเราใช้ เฉลี่ยนะมันเป็น 3 กว่ากิโลวัตต์นะครับ ที่จะอุ่นรถนะ ตอนนี้มันก็ยังใช้ตั้งหน่อยเนี่ย3ใช่ ก็นี่เราเบา เครื่องอุ่นนิดหน่อยเพราะมันเริ่มร้อนอันนี้นะแดดส่องเข้ามาเนี่ย แต่ว่าโอเค3 กว่ากิโลวัตต์เลยมันก็เยอะนะแต่ว่าไม่รู้นะ เดี๋ยว เราจะเทียบกับเทสลานะ ว่ามันเป็นเท่าไหร่นะ แต่ว่าอากาศของเทสลามันอาจจะไม่เหมือนกันนะนี่อุณหภูมิแค่-17เนี่ยนะ แต่โอเคตอนนี้เรา test เสร็จแล้วนะจะกลับไป Alvdal นะครับ แล้วก็เนี่ย เราสามารถที่จะเปิดพัดลมได้ อ๋อ เย็นสบายดีก็ให้มันอยู่ที่1นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะอุ่นแบตเตอรี่นะ เนี่ยถ้าเช็คดูนะ แอมป์นี่ก็ขึ้น อ๋อ โอ้14 15อ๋อมันใช้ประมาณ3กิโลวัตต์นะ โอเคแล้วก็เราก็จะเดินทางกลับไป Alvdal นะครับ โอเค Alvdal เนี่ยอายงนติโอเค เนี่ยมันคำนวณว่าตอนเราไปถึง Alvdal เราจะเหลือ294กิโลเมตร โอเคปะ เรามาถึง Alvdal แล้วนะครับ แล้วก็เรารับ 37 กิโลวัตต์โอ้ อันนี้ขนาดเราอุ่นแบตเตอรี่ตั้ง 40 นาทีนะกว่าจะมาถึงที่นี่นะครับ แต่ว่าโอเค แบตเตอรี่มันก็สูงหน่อยนะ 64 65%แต่ว่าถ้าแบตเตอรี่มันร้อนนะ มันน่าจะเป็นตั้ง 90 กิโลวัตต์หรือว่า 80 90 กิโลวัตต์นะครับ ผมรู้สึกว่าแบตเตอรี่ฮีเตอร์รถคันนี้มันอ่อนนะมันเป็นแค่ 3 ประมาณ 3 กิโลวัตต์ คันอื่นส่วนใหญ่มันจะเป็น6กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็เทสลานี่ตอนอุ่นแบตเตอรี่นี่มันขึ้นอยู่กับว่าคันไหน แต่ว่าถ้าเป็น Plaid นี่มันเป็นตั้ง 15 กิโลวัตต์นะครับ โอเค แต่ว่า plan นะครับตอนนี้นะ เราจะกลับบ้านมันมีแดดข้างหลังนะครับโอเค เนี่ย ถ้าเราเดินทางกลับบ้านนะครับ มันอีกตั้ง 300 กิโลเมตรนะ รถมันบอกว่าเราต้องชาร์จหนึ่งครั้งนะ แล้วก็ถ้าเรากดที่นี่นะมันจะเลือกที่ชาร์จให้เรานะครับ แต่ว่าอันนี้มันแปลกนะว่ามันจะเลือกที่นี่นะครับ ใกล้ๆนี่นะไม่รู้ทำไมเพราะว่าเรามีตั้ง 65%ตอนนี้ แล้วก็ ที่นี่นะผมรู้ไปอยู่ที่ไหนมันเป็น Hanestad มันเป็นแค่ 50 กิโลวัตต์ fast charger แต่ว่าถ้าเรา กดที่นี่นะ ดู plan มันไม่เขียนว่าคืออะไรที่นี่อะแต่ว่าผมรู้ว่ามันเป็น Hanestad แต่ว่ามันเป็นแค่ 50 กิโลวัตต์นะ ผมก็งงนะว่าทำไมมันเลือกอันนี้ให้เราทำไมไม่ เราขับไปที่นี่ได้นะเนี่ยElverum นี่นะครับมันจะมี high power charger มี super charger มี Ionity มีหลายอย่างนะครับ ที่นี่อ่ะ แต่ว่ามันก็ไม่บอกว่ามันเป็น high power charger มันเขียนว่าแค่เป็น charger นะก็ แปลกนะ อันนี้อ่ะ <laughs> แล้วตอนผมออกไปข้างนอกนะครับ ผมก็จะใส่หมวกกับ ถุงมือนะครับ จาก Stormberg นะแล้วนี้นะมันเป็นขนแกะนะ หมวกนี่นะครับ มันมีขนแกะ merino wool แล้วก็มีอัลพากานะ อุ่นมากแล้วนะเนี่ย แล้วก็นุ่มดี ถ้าเป็นขนแกะธรรมดามันจะรู้สึกแข็งเลย แต่ว่า merino wool fiber มันเล็กกว่านะบางกว่านะครับ แล้วก็ ถุงมือนี่ก็เป็นขนแกะเหมือนกัน แต่ว่ามันมี อะคริลิกแต่นี่โอเคข้างในนะครับเป็นอย่างนี้นะ มันจะได้นุ่มข้างในแล้วก็อุ่นนั่นนะ แล้วก็มียักเก็ตอันนี้นะ อันนี้เป็นขน อะไรนะ down jacket ขนห่านว่านะ อันนี้ผมก็ได้เลือกได้ลองหลายอันแล้วก็กว่าจะชอบอันนี้นะครับ มันสบายใส่สบายดีแล้วก็อุ่นมากเลยนะครับนั่นแหละออกไปที่ลบ 25 องศา ผมไม่รู้สึกว่าหนาวแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ เราจะกิน จาก Circle K มันเป็นเคบับ beef kebab แข็งฮะขนมปังอ่ะ อ๋อตอนนี้เรารับ 42 กิโลวัตต์ โอเค ผมไม่อยากจะรีบไปไหน กินข้าวก่อน แล้วก็ค่อยขับไปนะครับ ตอนนี้เรามาถึง Ionity ดอนแล้วครับ แล้วก็เราได้อุ่นแบตเตอรี่ตั้ง 1 ชั่วโมงก่อนเรามาถึงที่นี่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 26%นะเราจะลองชาร์จหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเช็คดูนะ เนี่ย มันใช้ 10 แอมป์ เอ้ยถ้าเรา ลองปิด ฮีเตอร์ในรถนะ มันจะเป็นเท่าไหร่ 8 แอมป์ โอเค 8 แอมป์ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรแค่เปิดรถ เปิดจออะไร มันก็จะใช้ 1 แอมป์แปลว่า heat เอ้ยไม่ใช่แบตเตอรี่ฮีเตอร์ใช้ 7 แอมป์ โอเค เดี๋ยวลองเสียบชาร์จดูว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหนนะ โอเค โอเค เราได้เท่าไหร่ 81 82 กิโลวัตต์ ฮะ แค่นั้นน่ะ แล้วอุ่นแบตเตอรี่ตั้ง 1 ชั่วโมงก่อนมาถึงที่นี่นะ <laughs> แล้วก็ได้ 82 กิโลวัตต์ แฮนี่บ่เฮ้ย โอเค เรากลับมาบ้านนะครับ แล้วก็โอเค ทริปนี้อ่ะ ผมรู้สึกว่า รถคันนี้นะET7 นะมันไม่ค่อย work ดีถ้ามันหนาวมากนะครับ เหมือนกับว่าNIO เขาไม่ได้ดีไซน์เขาไม่ได้ test ทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคืนนั่นนะตอนแบตเตอรี่มันใกล้จะหมด แล้วก็มันหนาวข้างนอก แล้วมันก็กลายเป็น limp mode นะครับ ตอนผมขับ range test อันนั้นนี่มันอยู่ใกล้ๆออสโลแล้วผมขับเร็ว แล้วก็มันไม่ค่อยหนาว ตอนนั้นนี่ผมก็ใช้แบตเตอรี่ถึง 1%แต่ยังไม่มีไฟเต่าอะไรขึ้นมานะครับ แต่เมื่อวานนะมันหนาวมาก แล้วเราขับช้า แล้วก็กลายเป็นแบตเตอรี่มันเย็นลงแล้วครับ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ว่า เขาน่าจะแก้ได้นะ software update Tesla สัก 2 ปีก่อนก็มีปัญหาคล้ายๆกันกับ Tesla Model 3 Performance คืออันนั้นนี่ Tesla มี heat scavenger มี Octovalve แล้วมันก็ดูดความร้อนจากแบตเตอรี่เยอะไปนิดหน่อย แล้วตอนหน้าหนาวก็กลายเป็นแบตเตอรี่เย็นไป แล้วตอนแบตเตอรี่ต่ำมันก็แบบมี limit กับ power limit นะครับนั่นแหละมันอาจจะไม่แย่เหมือนวันคันนี้เมื่อวาน แต่ว่าเขาก็ได้แก้ปัญหาเขาเปลี่ยนซอฟต์แวร์ให้มันอุ่นแบตเตอรี่เยอะขึ้นตอนแบตเตอรี่ใกล้จะตกต่ำเอ้ยใกล้จะหมด แล้วมันก็ไม่เป็นไร มันก็ดีขึ้นนะ ก็หวังว่า NIO เขาจะทำเหมือนกันนะคล้ายๆกันให้มันไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไง ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่มันชาช้าเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าขนาดอุ่นแบตเตอรี่ตั้ง1ชั่วโมง แล้วก็ไปถึง fast แล้วก็ตอนชาติก่อนจะไปถึง fast เราก็ขับเร็วนะซูเปอร์ไฮเวย์ก็น่าจะได้อุ่นแบตเตอรี่ แต่ว่ามันก็ยังไม่พอนะครับเนี่ยนะผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเพราะแบตเตอรี่แต่มันอ่อนไป หรือไม่รู้เราจะต้องอุ่นแบตเตอรี่อีกเมื่อไหร่อ่ะ2 ชั่วโมงก่อนเอง <laughs> นั่นแหละ ก็เนี่ยโอเค แล้วก็เดี๋ยวอีกสัก2-3วันนะครับ ผมจะขับ Tesla Model S Plaid ไป Folldal มันก็ยังจะหนาวอยู่นะครับ แล้วผมก็อยากจะ test ดูว่า Tesla มันจะ work ดีแค่ไหน ผมก็พอจะเดาได้ว่ามันจะ work ดีมากนะครับ เพราะผมเคยขับไปทางนั้นกับ Model 3 นะครับ ที่มี heat pump Octovalve แล้วมันก็ work ดีมากนะแต่ Plaid นี่มันน่าจะดีกว่า เพราะแบตเตอรี่มันใหญ่กว่าทุกอย่างมันดีกว่านะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็หากว่าปากกันไหมสวัสดีครับ